ว เหมือนแบบระเบิดใช่ไหมลูกระเบิดน้อยหนานี่ใช่ไหม
น้อยหนาไม่ใช่โดเรมอนนะ
เออบางทีเขาก็เล่นตัวเองได้นะขอบคุณมากนะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราได้มีงานทำขอบคุณทาง Season of Love ด้วยนะให้พวกเราได้มี ชีวิตอยู่รอดเพียงหนึ่งมื้อนะ โรสแบนนะแล้วก็ วันนี้ เนี่ยกลับมาร้องเพลงตัวเองบ้าง เพลงที่เป็นชาติเพลงชาติของโรสเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองเพลงนะคะ เพลงที่ร้องเมื่อไหร่แล้วเนี่ยคนจะต้อง นี่มันโรสศิรินทิพย์นี่ หรือไม่ก็ ไป The Voice เถอะเธอเสียงเหมือนโรสมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีไม่กี่เพลงนะฉะนั้นหนึ่งในเพลงนั้นก็คือ ก้อนหินก้อนนั้นใช่ เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ หลายคนรู้จักโรสแล้วก็ทำให้ ทำให้หลายชีวิตเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่เชื่อไหมว่าตอนที่ตอนที่ เพลงนี้ออกมาเนี่ยมีคนเดินมาคุยกับโรสมาบอกว่าแบบ ขอบคุณมากนะเพลงนี้ทำให้เขาเลิกคิดฆ่าตัวตาย เราก็เลยอยากบอกว่า ขอบคุณทุกคนด้วยเช่นกันนะขอบคุณคนฟังที่น่ารักทุกคนที่ทำให้เพลงนี้ได้เข้าไปสู่หัวใจของทุกคนที่กำลังเจ็บปวดอยู่นะก็ ยังไง เรามาร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันเนาะใครที่กำลังเจ็บปวดหรือใครที่ไม่เจ็บปวดก็ตามนะฮะขอให้ร้องเพลงนี้แล้วก็ มีกำลังใจกับชีวิตแล้วกัน พูดดีใช่ไหมขอบคุณมาก เดี๋ยวถ้าใครร้องดังจะลงไปหานะ มันจะมืดหน่อยแต่เราก็จะไปนะ
เคยมีใครสักคนได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ได้ไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ที่มันอยู่ในนั้น แล้วบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือนั้นเริ่มสั่นใครคนนั้น ยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม
เอามาไม่ทันมานี่มาโอ้
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ให้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดดูเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
อย่าพังเข้ามานะ
รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง
ไปทางโน้นบ้างนะ
ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ ขอแค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา ผู้ชายถ่ายรูปด้วย หรือเธอจับมันโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากยังยอมยิ่งแบกไว้ หัวใจของเธอก็ต้องสั่น หากยังทำตัวแบบนั้น เธอว่าปวดใจใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ให้เธอของเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดตัวเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ แต่เธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปทางโน้นบ้างทางโน้นบ้าง กรี๊ดสักกลัวเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ เคยเหงา เคยรู้สึกเหนื่อยล้า เคยมองหาความรักนั้นอยู่ ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินมีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ ขอบคุณค่ะ สิ่งที่เธอ ให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอ นั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย ฉันโชคดีเหลือเกิน ที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย เธอมันมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือหนึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายคือเธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ขอบคุณค่ะด้านนี้มานะด้านนี้มานะด้านนี้มานะ เธอมันมากกว่ารักเพราะเธอเอาร้องดังครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายคือเธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันคือเธอ ไม่เคยรู้สึกเป็นที่ต้องการขนาดนี้มาก่อน อย่าทิ้ง ให้อีกสิบวิ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะ